พบกับน้องภูมิอีกแล้วนะครับ วันนี้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ภูมิมีรถตู้ VIP มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกัน คันนี้เป็นเจ้าตัว VIP เจ็ดที่นั่งด้วยนะ เป็นเบาะ VIP ด้วยนะครับผม เจ้าตัวอะไรคันนี้ คันนี้เป็น HYUNDAI H-1 สองจุดห้า MAESTO EXECUTIVE ปี สองพันสิบห้า นะครับผม ความสวยความพิเศษของคันนี้มีอะไรกันบ้าง เรามาชมกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้ารถนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแนวตั้งเนาะคันนี้สวยงามมากๆ ไม่ดูแก่ด้วยจากที่ผมดูมาเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ดูแก่นะเจ้าตัวฮุนไดเนี่ยมันดูทรงดุดันสปอร์ตสปอร์ตด้วยเผลอๆคันนี้อ่ะในส่วนของไฟนะครับผมคู่หน้าจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับผมมาพร้อมกับไฟด้านล่างอีกด้วยนะคันนี้ลูกค้า และที่สำคัญเจ้าตัวนี้แม็กเดิมจากทางศูนย์ฮุนไดเลยนะครับผมคันนี้ยางใหม่ๆ ดอกแน่นๆล่องลึกๆ ติดเกาะถนนขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอน โอ้โห บอกเลยคันนี้รับประกันแม็กเดิมจากทางฮุนไดครับอ่ามาดูในส่วนต่อไป พิเศษยังไงไป ด้านในรถนะครับผมจะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะระบบไฟฟ้ารอบคันด้วยคันนี้กระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ ระบบแอร์เย็นปกติดูครับ หนาวมากคันนี้เดินเข้ามาเพิ่งสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้เอง ดูพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สี่ก้านเนาะคันนี้ อ่าดูเครื่องเสียงนะครับผมจะเป็นระบบ touch screen เนาะจากทาง Pioneer นะ เราจัดให้เลยเครื่องเสียง Pioneer ขึ้นชื่อเรื่องฟังเพลงอยู่แล้ว ระบบ Airbag คู่หน้ามีมาให้พร้อมคันนี้ และที่สำคัญ Airbag รอบคันเลยนะคันนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าที่พักแขนสามารถพับลงได้สามารถใส่สัมภาระใส่เป็นแก้วน้ำขวดน้ำอะไรประมาณนี้ได้เนาะอ่าหรือว่าจะสามารถพับขึ้นมาแล้วนั่งกันสามคนด้านหน้าก็ได้คันนี้อ่าระบบไฟไฟใช้งานได้ปกติเนาะอ่าเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีเบจตัวนี้เป็นเบาะ VIP เจ็ดที่นั่งนะครับผมลูกค้าเรามาดูที่ห้องผู้โดยสารกันครับ ดูครับความกว้างของพื้นที่ห้องผู้โดยสารเนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเบจทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วเป็นเบาะหนังด้วยไม่ดูดความร้อนนะ มีจอให้ลูกค้าด้วยสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูลูกค้า นี่ระบบปรับเบาะแบบไฟฟ้าดูปรับอัตโนมัติ ปรับได้หมด ลูกค้าจะเอาแบบไหนเนาะจอใครที่มีลูกหลานหรือคนแก่ที่ชอบดูหนังดูการ์ตูนหรือว่าติดหน้าจออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดให้ลูกหลานท่านดูได้ภายในรถสะดวกสบายมากๆ จอใหม่ๆเลยคันนี้ดูพับเก็บได้อะไรอย่างนี้ดู ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมเย็นปรับแอร์ได้เลยนะ จากทางห้องผู้โดยสารแอร์ทุกช่องเย็นเจี๊ยบบอกเลยรับประกันครับผม เบาะหนังมิกกี้เมาส์นะตัวนี้นั่งสบายมากๆ พื้นที่กว้างด้วยผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้ ไปดูครับความสวยงามของตัวล้อของฮุนไดเดิมๆจากโรงงานรับประกันเลยครับดอกยางแน่นๆล้อใหม่ๆดูครับในส่วนของด้านหลังครับความสวยงามของตัวรถ HYUNDAI H-1 MAESTO EXECUTIVE ปี สองพันสิบห้า นะครับผมอ่าจุดสังเกตง่ายๆดูกล้องมองหลังครับผมไม่เหมือนใครนะตัวนี้กล้องมองหลังนะครับผมใช้งานได้ปกตินะทุกจุดที่เสนอมาที่แจ้งไปเนี่ยใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดไม่มีอะไรลูกค้าซื้อไปใช้เป็นรถตู้ครอบครัวหรือจะเป็นรถตู้ทำทัวร์ส่งนักเรียนอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดครับมาฝาหลังมีอะไรกันบ้างดูครับพื้นที่กว้างๆครับถ้าลูกค้ามากันมาไม่หลายคนอ่ะบอกเลยสไลด์ตัวนี้นำสัมภาระมาใส่ตรงด้านหลังบอกเลยว่าพื้นที่กว้างมากๆมีช่องใส่ขวดน้ำให้ด้วยอีกอ่าหรือถ้าลูกค้ามากันเจ็ดคนเราสไลด์มาปุ๊บนั่งกันไปเจ็ดคนเลยไปกันทั้งครอบครัวเลยภูมิบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับคันนี้โช้คแน่นๆครับฝาหลังเนาะเดิมๆจากทางโรงงานไม่มีการเกิดอุบัติอุบัติเหตุประสบอะไรแบบหนักๆมาไม่มีนะครับผมล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่นำมาขายนะลูกค้าผมแจ้งไว้เลยอ่ะเรามาดูจุดสำคัญของรถคันนี้กันฮุนไดปี สองพันสิบห้า MAESTO EXECUTIVE ครับมันพิเศษยังไงตัวนี้ดูนะครับลูกค้าระบบประตูสไลด์ไฟฟ้าครับผมสะดวกสบายต่อการใช้งานมากดูครับเปิดเข้ามาอย่างรถ วี ไอ พี แบบว่าระดับผู้บริหารนะบอกเลยซื้อไปสร้างภูมิฐานเพิ่มภูมิฐานให้กับตัวเองปิดจบครับสำหรับคันนี้เนาะแล้วถ้าหากลูกค้าสนใจนะครับผมคันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จัดมาให้ในราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมหรือผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับผมหากใครชื่นชอบนะครับทักเพจส่วนตัวหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ภูมิจัดให้ยินดีให้บริการครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ